ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Turbo Torque วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกับหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนในขณะนี้ นั่นคือ KS-1C ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่ถูกพัฒนาโดยจีน ซึ่งตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในแวดวงความมั่นคง หลังจากมีรายงานว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชายังไม่มีระบบนี้ และการตอบสนองของฮุนเซนผู้นำกัมพูชาก็ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในประเทศอย่างชัดเจน เริ่มต้นที่ภายนอกของระบบ KS-1C ตัวลำของรถยิงขีปนาวุธถูกติดตั้งอยู่บนแชสซีแบบล้อที่เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว โดยมักจะอยู่บนรถขนส่งแบบ หกคูณหก หรือ แปดคูณแปด แล้วแต่รุ่นย่อยและความต้องการของกองทัพ ตัวท่อยิงขีปนาวุธจะมีทั้งหมด สี่ ท่อในแบบมาตรฐานพร้อมติดตั้งบนแท่นหมุนที่สามารถหันซ้ายขวาและเงยขึ้นลงได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ ระบบทั้งหมดได้รับการออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมสมรภูมิ ทั้งฝุ่นโคลนฝนหรือแม้แต่สภาพอากาศรุนแรง การออกแบบภายนอกเน้นไปที่ความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ทุกมุมของตัวรถดูแข็งแรงและมีความพร้อมในการใช้งานจริงในพื้นที่ยุทธศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นแนวชายแดนพื้นที่ป้องกันเมืองหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญตัวท่อขีปนาวุธมีการเคลือบพิเศษเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเด่นของเทคโนโลยีจีนที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง ด้านภายในของระบบ KS-1C แม้จะไม่มีการเปิดเผยมากนัก แต่จากข้อมูลที่มีสามารถยืนยันได้ว่าภายในห้องควบคุมหลักมีการติดตั้งระบบเรดาร์นำทาง ระบบควบคุมการยิงและระบบการสื่อสารแบบเข้ารหัสไว้ครบถ้วน ผู้ปฏิบัติงานสามารถควบคุมระบบยิงทั้งหมดจากระยะไกล และสามารถยิงแบบควบคุมด้วยเรดาร์หรือกึ่งอัตโนมัติก็ได้ ทั้งนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับสูงของประเทศได้อย่างราบรื่น จึงสามารถเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างป้องกันแบบ Layer Defense ได้ทันที ในด้านสมรรถนะ KS-1C มีระยะยิงสูงสุดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายที่มีความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำ ทั้งเครื่องบินรบระดับต่ำ ยู เอ วี หรือแม้แต่ขีปนาวุธระยะสั้นที่บินเข้ามาในระยะตรวจจับ เรดาร์ของระบบสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และยังเลือกเป้าหมายที่เป็นภัยมากที่สุดก่อนเพื่อจัดการก่อนลำดับอื่น จุดนี้แสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความทันสมัยของระบบป้องกันภัยที่ไม่ได้มีแค่การยิงทิ้งยิงขว้าง นอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังสามารถใช้งานได้ทั้งในสภาพกลางวันและกลางคืน ด้วยเทคโนโลยีอินฟราเรดและระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing ซึ่งช่วยให้สามารถรักษาความแม่นยำได้ แม้เป้าหมายจะมีการป้องกันหรือตบตาเรดาร์ ระบบยังสามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติเมื่อไม่มีสัญญาณควบคุมจากส่วนกลาง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในกรณีที่ฐานควบคุมถูกโจมตีหรือสูญเสียการสื่อสาร ในบริบทของภูมิภาคอาเซียนการที่ประเทศหนึ่งมี KS-1C ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางทหารอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดในภูมิภาคยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง การที่กัมพูชายังไม่มีระบบแบบนี้จึงกลายเป็นจุดอ่อนที่หลายฝ่ายมองเห็น และเมื่อมีการเผยแพร่ข้อมูลว่าเพื่อนบ้านเริ่มติดตั้ง KS-1C ฮุนเซนจึงออกมาแสดงท่าทีทันทีโดยเฉพาะการเรียกประชุมฉุกเฉินด้านความมั่นคงภายใน พร้อมตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการแข่งแสนยานุภาพที่อาจกระทบเสถียรภาพของภูมิภาค ความเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความกังวลของผู้นำกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นว่า KS-1C ไม่ใช่แค่ระบบอาวุธธรรมดาแต่คือเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สร้างแรงกดดันทางการเมืองได้อย่างชัดเจน การติดตั้ง KS-1C จึงไม่ใช่แค่เรื่องการป้องกันแต่ยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพที่ทรงพลังในระดับภูมิภาคอีกด้วย เมื่อพิจารณาจากราคาต่อหน่วยระบบ KS-1C ถือว่ามีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับระบบตะวันตกหลายชนิด ทั้งนี้เพราะเทคโนโลยีจีนสามารถผลิตในประเทศได้เอง และมีความยืดหยุ่นในการปรับแต่งให้เข้ากับงบประมาณหรือความต้องการเฉพาะของแต่ละกองทัพ อีกทั้งการบำรุงรักษาและชิ้นส่วนอะไหล่ก็หาได้ง่ายกว่าระบบจากสหรัฐหรือยุโรป ทำให้ KS-1C เป็นตัวเลือกยอดนิยมในหลายประเทศกำลังพัฒนา แม้จะมีข้อดีมากมายแต่ KS-1C ก็มีข้อจำกัดเช่นกันเช่นระยะยิงยังน้อยกว่าระบบระดับสูงบางชนิด และไม่สามารถสกัดขีปนาวุธพิสัยไกลได้ทั้งหมด ระบบต้องพึ่งการจัดการร่วมกับระบบเรดาร์และโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสม จึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแต่หากมีการจัดวางและประสานงานอย่างมืออาชีพ KS-1C ก็สามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างน่าประทับใจ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว KS-1C คือระบบที่มีความสมดุลทางด้านราคา ประสิทธิภาพและการใช้งานจริงในภาคสนามความสามารถในการจัดการภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบทำให้มันกลายเป็นอาวุธหลักของประเทศที่ต้องการป้องกันอธิปไตยและลดความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศ โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบระดับไฮเอนด์ที่มีราคาแพงลิ่ว สำหรับกัมพูชาการไม่มีระบบแบบนี้ย่อมเป็นสิ่งที่น่ากังวล และการตอบสนองของฮุนเซนก็สะท้อนว่ารัฐบาลตระหนักถึงความต่างด้านศักยภาพในภูมิภาค การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น และ KS-1C ก็คือหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของดุลอำนาจในอนาคต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Turbo Torque ของเราเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวสารทางทหารและเทคโนโลยียุทโธปกรณ์จากทั่วโลก เราจะกลับมาอีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ